ครับ สวัสดีครับ วันนี้จัดส่งโต๊ะ ชุดสไลด์ข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อป รุ่นสไลด์ข้างนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถตัดไม้ได้ 240 คูณ 85 นะครับความยาวนะครับ ตัดขวางเสี้ยนนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ cross cut สำหรับไว้ตัดงานเล็กๆได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมี stopper ปรับละเอียด stopper ปรับละเอียดนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นรั้วซอยนะครับ รั้วซอย ตัวนี้ก็จะเป็นรั้วซอยลื่นนะฮะ วิธีการใช้งานของรั้วซอยก็คือ ล็อก ด้านนี้นะครับ ล็อกด้านนี้ถ้าเกิดผ่าไม้ แต่ถ้าด้านนี้ จะตีเราเตอร์เราก็หมุนตัวล็อกตรงนี้มาชนนะครับ แล้วก็มากดล็อกตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถล็อก ตีเราเตอร์ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลิฟต์เราเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นลิฟต์นะครับ สวิตช์ safety ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ ลิฟต์หมุนนิ่มนะฮะ ดอกก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนเก็บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบดูดฝุ่นทั้งเราเตอร์แล้วก็ โต๊ะเลื่อยนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องที่วางลิฟต์เราเตอร์ก็จะเป็น มากิต้านะครับ ตรงนี้ ก็ใช้แกนครึ่งนิ้วสามารถตอบโจทย์ งาน DIY และมืออาชีพนะฮะตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดใบเลื่อยเป็นใบ 80 ฟันนะครับ ก็จะเติมชุดดูดฝุ่นนะครับ 3 แรงนะฮะ ด้ามรั้วก็จะเป็นไม้พยุงนะครับรั้วก็จะเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ สามารถตีเราเตอร์ได้ด้วยแล้วก็ซอยไม้ได้นะครับ ตรง cross cut ก็สามารถ ซอยไม้เล็กๆได้สะดวกนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไว้เก็บงานเล็กๆ งานละเอียดนะครับ ก็เป็นดีไซน์ ตัวใหม่ให้มีความเบาขึ้นแล้วก็ทำงานได้ง่ายนะครับ ส่วนข้อสไลด์ด้านข้างตัวนี้ก็สามารถตัดไม้ ความกว้างได้ 85 นะครับ ความยาว 240 ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตอบโจทย์ สำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ทั่วๆไปงาน built-in หรือจะเป็น DIY แล้วก็จะมีไมเตอร์เกตให้ 1 ตัวนะครับ ไว้ตัดเอียง 45 แล้วก็เอาไว้ตัดงานเล็กๆนะครับ สะดวกคล่องตัว ตัวนี้ก็พร้อมเดินทางจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ตัวนี้ ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมเดินทาง โอเคขอบคุณครับ
ขายอะไรเงี้ย